กงจูผีมาทำไงลูก ผีมาทำไงคะ โอ้ผีมาก็ต้องหอนเนาะ เนาะ ผีมาก็ต้องหอนเนาะ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมได้ยังคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ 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 เก่งมาก สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งศิริมาดานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Mystery Files ไฟล์ลึกลับนักฆ่าที่เพิ่งจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่พวกเขาสองคนเนี่ยแต่งงานกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีลูกน้อยที่น่ารักด้วยกันสองคน ครอบครัวนี้เนี่ยเป็นครอบครัวคริสเตียนที่เคร่งในศาสนามากๆ เป็นที่รักของผู้คนในชุมชน ฟังดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่แสนจะมีความสุขใช่ไหมล่ะคะ แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ พอเวลามันล่วงเลยผ่านไป หลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้ให้กำเนิดสมาชิกคนที่สองของตระกูลแอนดรู ความรักของทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มจืดจางลง จนมันทำให้พวกเขาสองคนเนี่ยฟ้องร้องเพื่อที่จะหย่าร้างกัน แล้วก็แยกกันอยู่ในที่สุด แต่ในระหว่างที่พวกเขาสองคนเนี่ยแยกกันอยู่ เขาก็ยังช่วยกันเลี้ยงดูลูกๆร่วมกันนะคะ โดยการที่เขาเนี่ยจะสลับวันกันเลี้ยงดูเด็กๆ มีอยู่วันหนึ่งขณะที่รอบผู้เป็นพ่อเนี่ยเขาไปรับลูกๆของเขาที่บ้านของเบรนด้าอดีตภรรยา ก็มีกระสุนจากชายนิรนามที่สวมหน้ากากสีดำยิงเข้าไปที่ร่างของร็อบจนทำให้เขาเนี่ยล้มลง แล้วกระสุนอีกนัดเนี่ยก็ยิงไปที่เบรนด้าในขณะที่เธอกำลังวิ่งหนี เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ อดีตครอบครัวคริสเตียนที่เคร่งในศาสนามากๆ ดูไม่น่าจะมีศัตรูที่ไหน แต่ทำไมพวกเขาถึงถูกยิง ถ้าอยากรู้ไปรับชมในคลิปได้เลยค่ะ